อุ้ยโทษ นึกว่าพี่พี่นัทอีกเอาพี่นัทไปหาพี่นัทนึกว่าพี่นัทก็เลยเพิ่งเอาไปใครดีวะพี่นัทน้องคนนั้นเป็นไง พี่ว่าเขาตกยังไง
ยังไม่ออก น่าจะสิ้นเดือนนี้
หมายถึงไม่ออกจากโรงพยาบาลเหรอ
กระดูกร้าว
แสดงว่าเป็นเยอะเลย
กระดูกร้าวกระดูกสันหลัง ร้าวไปข้อนึง
ตกจากที่บ้านเขาเอง ลงไปนะคะ มาได้เหรอ เอ๊ะมาได้แล้วเหรอ
ก็เขาก็เลยวันเกิดแล้วไง
โอ้ยเรามาทุกอาทิตย์แหละที่ที่แล้วก็มาอีก
แปด
ไหนวะ
เจ็ดยี่สิบแปด
จิวไม่มาเลยจิวอ่ะ
เฮ้ย นี่เข้าพรรษาได้ได้ยังวะ
ยังเลย
เอ้าเหรอ
ยังเลย
ค่ะขอเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่พุทธอิสระพร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาพร้อมกันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง ภิวาเทมิ
กราบ
สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
กราบ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
กราบ ขอเรียนเชิญทุกท่านอาราธนาศีลห้าพร้อมกันค่ะ
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อไปตั้งใจรับไตรสรณคมและศีลคอยว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉ มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยมัชฌะปมาทฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว
สาธุ
สีเรนะสุขติงยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์
สาธุ
สีเรนะนิพพุติงยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน
สาธุ
ตัสมาสีรังวิโส ทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์กราบสามหน
สาธุ
กราบ กราบ กราบ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชน พุทธบริษัทผู้รับชมรายการปุจฉาวิสัชนาลูกหลานญาติโยมที่ อยู่ณสถานที่ ศาลาการประเรียนวัด อ้อน้อยธรรมอิสระ ผู้ชุมนุมมาชุมนุมประชุมกันฟังธรรมประจำเดือน ในวันอาทิตย์ต้นเดือน คุณมนัสตั้งสุขผู้ดำเนินรายการ วันนี้ไม่ไปร่วมชุมนุมนะครับ ฮะ อ๋อมานี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปนู่นทีหลัง ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะท่านจะไปที่ไหนก็ฝนฟ้ามันตก แดดมันร้อน ทำอะไรก็ ต้องระมัดระวังสุขภาพกันนะน้องใหม่ เดี๋ยวนี้โรคมันเยอะแยะไปหมด สารพัดโรคโรคทั้งภายนอกโรคทั้งภายใน มีหลากหลายโรคบางโรคก็รักษาได้โดยยาบางโรคก็ยารักษาไม่ได้ บางโรคก็รักษาก็ตายไม่รักษาก็ตายบางโรครักษาหายถ้าไม่รักษาตาย บางโรค แม้ไม่จำเป็นต้องรักษาก็อาจจะหายได้ แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเราต้อง มีสติอยู่ภายในกายตน พิจารณาอยู่เนืองๆวิเคราะห์อยู่เนืองๆสำรวจตรวจทานตัวเองอยู่เนืองๆบางทีโรคเหล่านั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้อะไรรักษาแค่ใช้ ใช้จิตใช้อารมณ์ ใช้ความสงบสยบความวุ่นวายทุรนทุรายภายในก็กำราบโรคได้ คนไข้หลายคนบางทีมาไม่ได้เป็นโรคอะไรเป็นโรคทางอารมณ์ แล้วก็อ้างเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสารพัดเป็น สุดท้ายก็ต้องจ่ายยาแก้เครียดยาจิตประสาทอะไรว่าไปเรื่อยเปื่อย อันเป็นเพราะว่ามันเป็นโรคทางอารมณ์มาก่อน โรคสิ้นหวังโรคซึมเศร้าโรคไม่ได้ดังใจหวังโรคไม่สมปรารถนา แล้วก็นำพาซึ่งสารพัดโรคเกิดขึ้น ดังนั้นก็ระมัดระวังให้ดี เดี๋ยวนี้มันมีโรคประหลาดประหลาดโรคแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแยะ เช้านี้ ไม่มีผัวแต่ก็มีท้อง มายังไงก็ไม่รู้ท้องมาสิบแปดเดือนแล้ว เออเป็นนางอะไรไม่รู้ ในวรรณคดีอ่ะ ชื่ออะไรจะจำไม่ได้แล้วล่ะ นางพระสัง เออ เออแม่พระสัง แต่แม่พระสังนี่มีผัว ยายคนนี้ไม่มีผัวแต่ท้องมาสิบแปดเดือน ไปหาพระที่ไหนที่ไหนก็บอกว่าท้อง แล้วไปหาหมอโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาลบอกไม่ท้องมาหาหลวงปู่ถามว่ามีเมนไหมมีเอามีแล้วมึงจะท้องได้ยังไง ท้องโต ใช่ท้องโตพุงมันป่องท้องเหมือนเนี่ยคนท้อง ไปเลยให้ยาขับลมให้กะว่ามึงไปนอนตดไปให้ลม ท้องแฝง ให้ยาขับลมยาขับฤดูไป อันนี้มันเป็นเรื่องประหลาดเลย เป็นโรคประหลาดคือความรู้สึกของตัวผู้ ผู้เป็นโรคก็คิดว่าตัวเองท้อง แต่ไม่รู้ว่าใครมาสมสู่มันทำให้ท้องนะ หาผัวไม่ได้ บอกท้องมาสิบแปดเดือนแต่ท้องใหญ่ท้องป่องใหญ่ อายุก็รวมๆสามสิบแล้ว มันก็น่า น่ากังวล โรคอย่างนี้มาก่อนนี่มันก็มี ก็เรียกท้องลมท้องมาร โรคท้องมารท้องลม แต่มันก็ต้องมันมีสาเหตุมีที่มาที่ไป ในโรคท้องมานนี่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากความผิดปกติทางอวัยวะภายในร่างกาย บางทีบางครั้ง ตัวมดลูกมัน มันอักเสบมันติดเชื้อแล้วมันก็บวมมันก็โตมีปัญหาทาง สรีระร่างกายก็เป็นไปได้ ก็วิเคราะห์ให้ดีดูให้ดีอย่าไปเชื่อใครก็เขาบอกว่าไปหาพระที่ไหนที่ไหนก็บอกว่าท้องไอ้ผู้หญิงก็ถามว่าเอาออกได้ไหม เขาบอกว่ากูเออพระก็บอกว่าถ้าเอาออกแล้วแม่จะตาย เนี่ยทำให้หลวงปู่นึกถึงไอ้เณรแอร์ขึ้นมาทันที ว่าไอ้เณรแอร์ถ้าอยู่นี่นะมันคงจะรับอาสาเอาออกแล้วล่ะ เนาะ ตอนนี้ให้พิธีกรเขาทำหน้าที่เห็นว่ามีปัญหาเยอะ มีเยอะไหม
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
เออ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องสุขภาพทั้งนั้นเลย
อ๋อ
อยากให้หลวงปู่ได้เมตตาพูดถึงเรื่องของวันแม่ก่อนนะครับเพราะว่าตามกำหนดการเนี่ยเรา มีนัดกันที่ศิริราชใช่ไหมฮะวันที่สิบสิงหาคมแต่เนื่องจากทั้งสองพระองค์ท่านก็เสด็จแปรพระราชฐาน ที่วังไกลกังวลแล้ว ก็อยากจะได้ฟังมติจากหลวงปู่ว่าเรายังคงจะ เดินทางไปศิริราชหรือว่าจะงดไปก่อนหรือว่าจะอย่างไร ครับ
วันนั้นผู้ช่วยราชเลขาในสมเด็จพระนางเจ้านั้นโทรมา ก็เลยถามเขาว่าแล้วสรุปแล้วที่สำนักพระราชวังก็เปิดโอกาสให้ ลงทะเบียนถวายพระพรหรือเปล่าเนี่ยเห็นว่าเขาจะระระงับหรืองด เพราะว่าทั้งสองพระองค์ ก็ได้เสด็จแปรพระราชฐานไปอยู่ที่พระราชวังไกลกังวลหัวหินแล้ว งั้นเราก็คงจะต้อง งดไปก่อนนะหรอกแต่ว่าเราก็ทำการถวายพระพรได้โดยกิจกรรมที่ทำได้ก็คือบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม แล้วก็เย็นๆวันที่สิบสองเราก็มาจุดเทียนชัยถวายพระพรหรือช่วงบ่ายๆวันที่สิบสอง เพราะว่า ช่วงนี้ก็ สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยปกติเห็นว่าตรงนั้นเขาก็ประกาศเคอร์ฟิวไม่ใช่ หรือประกาศ
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ครับ
ไม่ประกาศเหรอ
ใช่ครับมันมีสามเขตเขตพระนครเขตดุสิตแล้วก็เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเพราะฉะนั้นตรงศิริราชมันเป็นฝั่งธนเลยครับ
อ๋อ
ในพื้นที่
ก็ ก็งดเอาไปก่อนแล้วกันแต่ว่าเราก็มาบวชปฏิบัติธรรม จุดเทียนชัยถวายพระพรสวดมนต์ถวายพรพระพรกันตามวัดต่างๆและสถานที่ที่เขาจัดนะ เพราะว่าเราไปก็เดี๋ยว มันจะดูเก้อเขินไปหรือเปล่าเพราะว่า สถานที่เขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ใช้ เนี่ยเขาก็ส่งคงจะส่งมอบคืนสถานที่โรงพยาบาลศิริราชสรุปรวมๆก็คือวันที่สิบนี้ก็เลื่อนกิจกรรมมาทำที่วัดอ้อน้อยแล้วกัน
กิจกรรมที่แจ้งมานะครับวันที่เก้าสิงหาคม ก็จะเป็นการลงทะเบียนบวชเนกขมะนะครับสำหรับท่านญาติธรรมท่านใดที่สนใจวันที่สิบนะครับก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่เช้านะครับ เจ็ดโมงครึ่งถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์เวลาเก้าโมงเช้านะครับจะมีปฐมนิเทศแล้วก็เจริญกรรมฐานช่วงบ่ายโมงเวลาเดิมที่เราเคยไปที่ศิริราชก็จะมีกิจกรรมที่วัดอ้อน้อยนะครับด้วยการปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับจากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเย็นก็จะมีธรรมะจากพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันแม่เราจะมีวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็วันที่สิบสองวันที่สิบเอ็ดพิเศษหน่อยนะครับวันอาทิตย์แจ้งให้ท่านญาติธรรมทราบเพราะว่าช่วงเช้าจะมีคลินิกอโรคยานะครับท่านใดที่เจ็บป่วยนะครับอยากจะรักษาก็ขอเรียนเชิญนะครับส่วนวันที่สิบสองสิงหาคมอย่างที่ท่านหลวงปู่ได้ได้แจ้งกับทุกท่านทราบนะครับช่วงเย็นสี่โมงเย็นจะมีพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในวันแม่นะครับสิบสองสิงหาคมนะครับแล้วก็ ช่วงเย็นหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านกิจกรรมมีประมาณ
ก็มี หลวงปู่ให้เขาจัดมูลนิธิ บริษัทพุทธเวช เขาเตรียม ของสำหรับแจก พ่อแม่ที่ลูกที่พาแม่มา มาวัดนะ หลวงปู่ให้เขาเตรียมข้าวเตรียมอะไรต่ออะไรเอาไว้ เอาไว้เอาไว้ไปหุงข้าวต้ม เลี้ยงแม่หรือไม่ใช่ไปหยอดน้ำข้าวต้มแม่ แต่ก็ ควรจะต้องมา ด้วยเหตุผลว่าอะไรไม่จำเป็นต้องวัดนี้ไปวัดไหนๆก็ได้แต่ยกเว้นไว้สักวัดหนึ่ง วัดไหนอ่ะ
ป่าขันติธรรม
เออ วัดป่าขันติธรรม ก็ เลี้ยงพ่อแม่ด้วยก้อนข้าวหยดน้ำก็ถือว่าเลี้ยงได้แค่ขณะหนึ่งขณะหนึ่งก็เรียกว่าเลี้ยงแค่อิ่ม แต่เลี้ยงพ่อแม่ด้วยบุญคุณงามความดีด้วยกุศลเนี่ย มันเป็นการเลี้ยงได้ข้ามภพข้ามชาติเลี้ยงได้ยาวนานยั่งยืนหลายกับหลายกัน ไม่งั้นคนที่ลูกหลานที่มีสติปัญญาก็จะพาพ่อแม่มาเลี้ยงวิธีเลี้ยง ก็คือพาพ่อแม่มาทำกิจกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่สามารถจะติดตามตัวของพ่อแม่ไปได้เช่นเข้าวัด ใส่บาตรฟังธรรมรักษาศีลเจริญภาวนาแผ่เมตตาสวดมนต์อะไรก็ว่าไป บุญเหล่านี้แหละมันจะสั่งสมอบรมติดตามตัว พ่อแม่เราแล้วก็ไปสู่ในที่ต่างๆได้ข้ามภพข้ามชาติไอ้ก้อนข้าวหยดน้ำอย่างดีก็แค่กินอิ่มแล้วก็ขี้ออกมาไม่มีเหลือ มันวิธีเลี้ยงที่ดีก็ควรจะเลี้ยงให้มันยั่งยืนเลี้ยงให้มันสมบูรณ์แบบ ที่เลี้ยงให้ได้ทั้งหลายๆวันหลายๆภพหลายๆชาติก็ใครว่างก็พาพ่อแม่มา มาร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมหลวงปู่คิดว่าวัดอื่นๆเขาก็ทำนะไม่ใช่เฉพาะวัดอ้อน้อยวัดอื่นๆเขาก็น่าจะทำ แล้วมีวันหยุดหลายวันไม่ใช่
ใช่ครับ
ศุกร์เสาร์
เสาร์อาทิตย์จันทร์
อาทิตย์แล้วก็จันทร์งั้นก็ใช้เวลาตั้งร่วมสี่วัน เนี่ยก็ฝากบอกพวกคุณทั้งหลายใครที่รับชมรายการนี้ว่าใครอยู่ใกล้วัดไหนเห็น ท่าทางวัดจะยังให้เกิดสติปัญญาศรัทธาศรัทธาไม่ต้องพูดถึงเพราะเรามีอยู่แล้วถ้าเข้าวัดแต่ปัญญาเนี่ยสำคัญ เข้าไปแล้วมันทำให้เรารุ่งเรืองเจริญปัญญาสำเร็จประโยชน์ เห็นวิถีทางในการที่จะนำเอาปัญญาเหล่านั้นมาใช้ในการบริหารจัดการชีวิตได้ก็พาพ่อแม่เข้าไป อย่าพาพ่อแม่เข้าไปเพราะมีศรัทธาอย่างเดียว เพราะมันจะทำให้หลงทำให้งมงาย ไอ้ศรัทธาทุกคนน่ะถ้าไม่ไม่มีก็คงไม่เข้าวัดไม่ไม่ใส่บาตรไม่ทำบุญ มันมีอยู่แล้วแต่ตรงไหนที่มันมีปัญญาเนี่ยสำคัญเวลาเราเข้าวัดเราไม่ค่อยเลือกสรร ทางตรงไหนก็ไปกับเขาอุ้ยวัดนี้เขามีศรัทธาเยอะมีคนศรัทธามากก็ไปแต่ไม่ถามว่าวัดนี้วัดนั้นที่เราเข้าไปกันน่ะ มันทำให้เรามีปัญญาไหมจะทำให้เรามีปัญญานั่นแหละนั่นแหละยารักษาโรคยาแก้โรค ยาป้องกันโรค แต่ถ้าหากว่ามีแต่ตัวศรัทธาเนี่ย มันมีแต่ความเชื่อเนี่ยมีแต่ความหลงงมงายก็อย่างนั้นก็อันตรายเลย อย่าเข้าไปเพราะเข้าไปแล้วมันจะทำให้กลายเป็นเหมือนกับว่าไปเลี้ยงโจรให้อ้วนแล้วไปทำให้เราโง่มากกว่าเก่า แล้วสุดท้ายสิ่งที่เราได้ก็คือไม่เหลืออะไรไม่เหลืออะไรที่จะเอามาใช้กับบริหารจัดการชีวิตเลย ตังก็เสียเวลาก็เสีย สติปัญญาก็ไม่ได้อะไรอะไรก็ไม่มีสุดท้ายก็เวลามีปัญหาก็แก้ไขไม่ได้ ทุกคนมีศรัทธาก็ดีแล้วถือว่าเป็นเรื่องดีแต่สิ่งที่เรายังขาดอยู่คือสติปัญญาวัดไหนก็ให้สติปัญญากับเราได้ไปที่นั่นนะลูก ไปที่วัดนั้นนั้นมีแต่ศรัทธาให้อย่างเดียวอย่าไป แสดงว่าเรากำลังจะไปเลี้ยงโจรให้อ้วนแล้วโจรก็จะโตมาปล้นเราต่อไปไม่จบไม่สิ้น และวิธีกำจัดโจรในคราบของ การอาศัยศรัทธาหากินก็คือที่ไหนเขาสอนให้มีแต่ศรัทธาแล้วไม่มีปัญญาอย่าไปเลี้ยงมัน บอกได้เลยว่าอย่าไปเข้าวัดมัน อย่าไปใกล้มันเอาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เพิ่มมาอีกนี่มีค่าหัวแล้วนะ อาตมาเนี่ยเขาลงขันกันห้าสิบล้านนะ กูนี่แพงนะหัวนี่แพง เขาลงขันกันมา มีผู้หวังดีมาเตือนว่ารวมหัวกันหลายสำนักใหญ่ๆมีสำนักใหญ่ๆเป็นหัวแกนนำตามด้วยเหียคำ ตามด้วยอีกหลายๆสำนัก ทำไงก็ได้ให้ตายถ้าไม่ตายก็หาวิธีทำลาย ด้วยกระบวนการต่างๆเอ้ก็ เมื่อวานนี้นั่งนั่งอยู่ข้างหลังขนาดอยู่ข้างในดูคนงานดูทหารมัน ทำ ไอ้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 ดำนาอยู่ เราก็นั่งมองมันเจริญสติไปด้วยรถมันอะไรวิ่งมาพอมันเห็นทหารเยอะๆมันถอยกลับเลย บอกเฮ้ยจ่ามึงวิ่งไปดูนี่ไอ้จ่าก็วิ่งไปดู มันก็รีบบึงออกไปเลย ถามพระพระก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนยังไง อย่างนี้ก็มามีแปลกๆมาเหมือนกัน แต่เล่าให้ฟังนี้ไม่ได้กลัวหรอกแต่บอกให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้อาตมาแพงนะค่าตัว ราคาแพงไว้ใครจะมาหิ้วก็ต้องดูก่อนว่าคุ้มไหม ถ้าไม่คุ้มนี่ไม่ไปนะ มันก็มีวิธีการเดี๋ยวนี้เขาแปลกปลอมเข้ามาฝังตัวเข้ามาหาเล่ห์เพทุบาย แล้วมันก็หาวิธีด่าสารพัดอะเดี๋ยวนี้มีข่าวว่าหลวงปู่ ไปซื้อรถแจกเจ้าคณะปกครองตั้งเป็นกี่คันสิบคันบอกไอ้ห่าเอ้ยรถกูนี่แก่แล้วแก่อีก <laughs> วันนั้นเจอไอ้สนธิบอกไอ้สนธิ เออหลวงปู่รอให้ลูกรวยก่อนเดี๋ยวลูกจะซื้อถวายใหม่คันนึง ถามทำไมตอนนี้ยังไม่รวยเขาใช้ของเก่าอีแก่ไปก่อนนะว่าไอ้รถคันนี้ก็ซื้อมาให้สิบสองปีแล้ว จริงๆก็ไม่ได้ซื้อให้เลยหรอกเขาใช้เก่าแล้วล่ะแล้วเขาก็มาให้เราต่อนี่มันสามแสนกว่าเลยสี่แสนแล้ว วิ่งวิ่งไปเดี๋ยวก็ซ่อมมาเดี๋ยวเราไม่ได้เสียตังค์ซ่อมมึงซ่อมเองมึงจ่ายเองเรื่องของมึง ไม่ได้สนใจ หาว่าหลวงปู่ไปไล่ซื้อรถให้เขาหาว่าเราไปปลูกป่าขุดดินเป็นอาบัติ ทำกับข้าวนี่ให้อี อีประคองให้พวกนั้นไปสืบที่เฮ้ยน้ำท่วมปราจีนอีกแล้ว เออเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้ ดูว่าตรงไหนที่มันหนักหนาสาหัสมันยังไม่ลด ที่จริงถามว่าพวกนี้หลวงปู่ปลูกต้นไม้นี่เป็นอาบัติไม่เป็นหรอก ขุดดินเป็นอาบัติไม่เป็นหรอกปลูกผักปลูกหญ้านี่เป็นอาบัติไม่เป็นหรอก เป็นอาบัติปาจิตตี รับเงินรับทองนี่เป็นอาบัติไหมเป็น แต่ในพระวินัยเขาบอกไว้ชัดว่ายินดี เพื่อตัวเองเพราะฉะนั้นหลวงปู่รับแต่ไม่ได้ยินดีเพื่อตัวเองและถ้ามันจะเป็นอาบัติก็ไม่เป็นไรหลวงปู่ยอมตกนรกขอให้พวกมึงอิ่ม โลกนี้เขียวขจีทุกคนสบายอยู่ได้อย่างผ่อนคลายคนตกทุกข์ได้ยากอดอยากลำบากน้ำท่วมไฟไหม้อุทกภัยวาตภัยเราได้ช่วยทำกับข้าวเลี้ยงเขาไม่เป็นไรกูยอมตกนรกให้พวกมึงกินอิ่มก็พอละ นะเพราะงั้นช่างมันเถอะใครมันจะมาจับอาบัติอย่างนี้กูก็แค่สึก ไม่เห็นยากเย็นอะไรถ้ากูสึกแล้วมึงมาวัดไหม ต่ออีกแล้ว อย่ามาต่อกับกูเลย กลัว นี่ตอนนี้มันก็มีข่าวหาว่าหลวงปู่อะไรตอนพูดถึงเรื่องประวัติที่หลวงปู่บวช หาว่าหลวงปู่บวชพรรษาไออายุไอ้บวชตอนอายุไอ้พอไอ้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ไอ้ไอ้ไอ้ช่างกล้องเขาเอาภาพมาให้เอาเอาเอาคำถามไปดูเราก็เลยบอกให้มันไปค้นที่ใบสุทธิกูใบวุฒิบัตรเก่าๆมีไหม แล้วก็ให้มันไปถ่ายลงอินเทอร์เน็ตให้มันดูว่าเนี่ยกูบวชตั้งแต่ปีสองสอง สองสองสมัยนั้นหลวงตาแหวนยังยังเดินดูดบุหรี่สบายไอ้ชัยโยหัวโตอยู่เลย แล้วจะบอกว่ากูไม่ทันหลวงตาแหวนได้อย่างไร มันก็ว่ามันเลยคือคนมันว่างอ่ะหลวงปู่ก็เลยบอกจะนึกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะอัดรายการบอกเอาละที่มึงด่าด่ามันนี่กูรับหมดแล้วกัน นี่มันก็ด่ามาอีกแล้ว หาว่าเป็นเกย์ เออสาเหตุ